สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ ฝนก็จัดโต๊ะง่ายๆเนาะอาหารสไตล์ตุรกี คาวาเทอนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มี มันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่สดเพิ่งได้มาจากตลาดเมื่อวาน ช่วงนี้สตรอเบอรี่ลงแล้วเหลือโลละ 40 บาทเอง ลูกใหญ่ด้วย มะกอกย่างดองนะคะ ฝนชอบกินตัวนี้เพราะว่ามันมีกลิ่นหอมของ ızgara นะคะ ızgara ก็คือเขาเอาไป grill นั่นเองเนาะเอาไปย่าง breakfast sauce นะคะ อันนี้ก็ทำกันเองช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนาะก็จะออกรสชาติเผ็ดๆ จะมีมะเขือเทศแล้วก็ bell pepper นะคะ เป็นหลักพริกเขียวทอดนะคะ แต่ว่าเป็นพริกเขียวแบบไม่เผ็ดเนาะ แล้วก็ไข่ต้ม เพราะว่าช่วงนี้ปกติตั้งแต่ท้องนะ ฝนก็บำรุงตลอดเลยกินไข่ต้มวันละ2ฟองนะคะ แล้วก็มีถั่ววอลนัทนะคะ อันนี้โอมากำลังแกะให้อยู่ คือตั้งแต่ท้องอะนางก็บังคับให้ฝนกินอันเนี้ยตลอดเลย คือก็ไม่ได้ชอบกินแต่ว่าก็กินได้ มันดีที่นี่มันก็ราคาไม่แพงมาก เมื่อวานก็เพิ่งได้มาจากตลาดเหมือนกันโลละ how much per kilo babe?
25, 20.
20เหรอ เออ ก็ 80 บาทเองนะคะทุกคน เราก็เพิ่งทานอาหารกันเสร็จนะคะทุกคน ฝนก็ไปอาบน้ำเนาะ ตอนนี้ก็ผมยังไม่แห้งก็เลยอยากมาแต่งหน้ารอนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ แล้วก็เคอร์ฟิวนะคะ ตุรกีเสาร์อาทิตย์ 24 ชั่วโมง ร้านอาหารก็ take away อย่างเดียวนะคะ ก็เลยอยู่บ้านกันค่ะปีนี้ ฝนก็ plan ว่า วันนี้อยากทำชีสเค้กนะคะ แล้วก็ คงจะ ชิลๆอยู่บ้านนั่งดู Netflix กันเนาะตามสไตล์คุณพ่อคุณแม่ to be มือใหม่นะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากมาแต่งหน้านิดนึงฝนก็เพิ่งสั่ง cushion นะคะ มาจากไทย เลยอยากมาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะของ Jungsaemmool นะคะ เป็น cushion Essential Skin Nuder Cushion นะคะ ฝนก็เพิ่งได้มาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะมาลองใช้ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็จะได้ test cushion ตัวนี้ด้วยลองแกะดูกันนะคะ เบอร์ที่ฝนได้มาเป็นเบอร์ 23 Medium Deep นะคะทุกคน โอ้ปกติอ่ะไม่ใช่สายแบบผิวเกาหลีเท่าไหร่นะ แต่แบบว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยจะอินมากนะคะสกินแคร์แล้วก็เมคอัพนะ ช่วงเนี้ยฝนท้องใช่ไหม แล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองอะผิวเหมือนแห้งขึ้นมากนะคะ เนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวด้วย แล้วก็เนื่องด้วยอาจจะเป็นเรื่องแบบฮอร์โมนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ฝนก็เลยแบบ into Korean skincare แล้วก็ Korean makeup มากขึ้นนะคะทุกคน มาแล้วหลังจากที่แต่งหน้าเรียบร้อยนะคะ เท่าที่สังเกตเนื้อ cushion นะ ตอนลงอ่ะคือมันจะเนียนไปกับผิวเลยนะคะ พอปล่อยไว้สักพักนึงอ่ะ ก็จะ blend เข้ากับผิวหน้าฝนได้ดีมากเลยนะ เนี่ยฝนแทบไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะ ก็จะมีแค่ brush on นะคะ ช่วงนี้แค่นิดหน่อย ขนาดไม่ใช่ตัว long wear นะทุกคน งานผิวคือแบบดีมาก เห็นไหม สุดปัง รีวิวก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามฝนไปทำเค้กกันเลยนะ มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะฝนก็จะทำ Sebastian Cheesecake นะคะ อย่างที่คนไทยเรียกกันชีสเค้กหน้าไหมฝนว่ามันทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ อันเนี้ยคือเป็นชีสเค้กทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ ที่ฝนกินแล้วรู้สึกว่าชอบที่สุดนะคะ ก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนได้ดูนะ อุปกรณ์ทำ Sebastian Cheesecake ก็มีดังนี้นะคะ ชีสสดนะคะทุกคน วิปครีมนะคะ น้ำตาลวานิลานะคะ ไข่ไก่นะคะ 210 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ 20 กรัม อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มทำกันเลย ดีเด็ก ดี ลงไปเลย วันนี้ฝนใช้พิมพ์เค้กนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นไซส์ 18 นะคะ นี่นะคะ หน้าตาหลังจากที่อบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซึ่งฝนอบไปสักพักนึงอะเราเห็นว่าหน้ามันเริ่มจะแบบ burn แล้วนะ ก็ปรับเป็นอบไฟล่างอย่างเดียวนะคะ แล้วเมื่อกี้ฝนก็เอาไม้จิ้มเช็คไปนะคะ ก็สรุปว่าข้างในอะสุกนะคะทุกคน ฝนก็จะตั้งไว้ด้านนอกชั่วโมงหนึ่งนะคะ ให้มันคลายร้อน แล้วหลังจากนั้นฝนก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ สักประมาณ 4-5 ชั่วโมง
A few moments later.
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ฝนแช่ไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะทุกคนกว่าจะได้กินก็ปาไปเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวฝนจะลองให้โอมาชิมก่อนนะคะ
สวัสดีครับ Let's try cheesecake.
How is it to be honest? To be honest.
Better than last time.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. ก็นั่นแหละ ตอนนี้ฝนจะมา check up ผิวหน้าให้ดูเนาะหลังจากที่ได้ลอง test cushion ของ Jungsaemmool นะคะไป คือแบบตอนเนี้ยเที่ยงคืนแล้วนะ แล้วฝนแต่งหน้าตั้งแต่ บ่ายโมงอะเราไม่ได้touch up อะไรเลยนะ ดูดิ ลิปสติกก็คือหลุดไปแล้ว ตามสภาพ มาสคาร่าก็smudge ลงมาแล้วนะ แต่แบบ hold up blush on ได้ดีมากเห็นปะแล้วหน้าคือไม่มีความมันเลย นี่ขนาดไม่ใช่รุ่น long wear นะ check up ให้ดูนะคะ แล้วก็เป็น vlog แบบว่าชิลๆหนึ่งวันที่บ้านนะ ช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ฝนกับโอมาก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นโอมาเท่าไหร่วันนี้เนาะ ฝนก็ไม่อยากแบบ disturb เขานะ วันหยุดก็อยากอยู่บ้านสบายๆ ชิลๆนะคะ เออ ก็คือถ้าอยากถ่ายก็ถ่ายไม่อยากถ่ายก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ฝนซะส่วนมากในช่อง Kanok Life in Turkey อะนะ เขาก็จะมาแบบแซมๆอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ ฝนก็ขออวยพร subscriber ของฝนนะคะ ให้เจอความรักที่ดีๆ แล้วก็ขอให้สมหวังนะคะ รักใครชอบใครก็ขอให้ได้ขอให้โดน ทุกคนก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย